พี่น้อง มื้อนี้ได้ต้มปลาดุกต้มน้ำปลาร้ากับแจ่วปลาร้าตอนครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำผมนะครับพี่น้อง มา จัดมาเลย บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง ต้มปลาดุกน้ำปลาร้าใส่มื้อลอยกระทงพี่น้อง มาแซ่บๆ นำผมครับพี่น้อง แจ่วปลาร้าแซ่บคัก กินบ่สุภาพอย่าว่ากันครับผม มาครับพี่น้อง เสียงรถดังรบกวนนะครับพี่น้อง ฉีกปลาร้าตอนนะครับพี่น้อง ยอด นัวอีหลีพี่น้องเอ้ย เสียดายบ่มีผักครับมื้อนี้ มาแซ่บๆ นำผมเด้อครับพี่น้อง สดอย่างเดียวครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับพี่น้อง อากาศจะร้อนจะหนาวครับผม สุขภาพต้องมาก่อนพี่น้อง เงินทองซื้อสุขภาพบ่ได้ครับพี่น้อง รักษาสุขภาพให้ดีครับ มาแซ่บนำกันต่อครับผม แซ่บ ตำแจ่วปลาร้าก็แซ่บเหมือนกันครับพี่น้อง พริกหยวกพี่น้อง ระวังอย่างเดียวก็คือก้างครับพี่น้อง สดเลยครับ จี่พริก จี่หอม จี่กระเทียมมาตำใส่พี่น้อง ตักปลาร้าโตมาใส่ครับผม เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ปลาร้าตอนนี่ครับผม ปลากระเดิดครับพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย สุดยอด รสชาติชาบูก็สู้บ่ได้พี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ฝนมาแล้วครับ สวัสดีครับผม